ดูดูเออเข้าบ้านละ ครับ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 พ่อซื้อหนมมาเหรอ โอ้โห ซื้อหนมมาเต็มเลย ว่าไงลูก อืม ดีใจเหรอลูก ใครซื้ออะไรมาเนี่ย หืม โอ้อ่ะอ่ะจ้าจ้าจ้า เดี๋ยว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 โอ้โหอ่ะอ่ะโอเคโอเค อืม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  ขนม ผมอยากกินขนมแล้วครับพี่ อยากกินขนมแล้วครับ อืมอืม อืม ของใคร ของใคร ให้พี่บาวกินเหรอ พี่ขาวกินด้วยเหรอ พี่ขาวดูสิ เหมือนจะไม่สนใจขนมเลยอ่ะ ดูสิหืม เหนื่อยอ่ะ หิวข้าวแล้วสิ ฮะ มา กินข้าว อ่ะ กินน้ำมา แบงค์มา กินด้วยกัน มา นะ นี่ กินน้ำด้วยกัน เออ รักกัน รักกัน เอาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ คักคักเป็นอะไร ไหนดูซิแม่ดูซิแผลหายยัง อืมอืม แม่ดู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 ก่อน ดูก่อนเมื่อเช้าทะเลาะกันนะ เราสองตัวเนี่ย อืม อืม กินแล้วครับ คุณพ่อไวๆหน่อยครับ ผมหิวหนมแล้วครับผม อ่ะสวัสดีคุณพ่อก่อนเร็ว สวัสดีก่อนครับ อย่าโดนลูกนะ ตัดดีๆนะ แบ็คมา มาไกลๆหน่อยลูก เดี๋ยวพ่อตัดโดนนะ พ่อยิ่งตาไม่ดีด้วย มามามา โอ้ มามามา
ไม่กินยาก่อน
สักหน่อย อ่ะ <laughs> ไอ้ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวยาทีหลัง
เดี๋ยว ไม่กินยังไม่หนี
อ่ะกินยา กินยาก่อน กินยาก่อน
ยา
เออเออยายายา ใช่ใช่ต้องป้อนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ใหญ่มันจะขี้จุขี้จุ <laughs> อะขี้จุขี้จุเออใครอยากกินหนมมั่งใครอยากกินหนมมั่ง กินยาก่อน กินยาก่อน กินยาแก้อักเสบเนี่ยตรงนี้ เป็นแผล กินยาก่อนนะลูกนะอืมกินยาก่อนนะอุ๊บอุ๊บก่อนอุ๊บอุ๊บคนเก่ง คนเก่งของแม่ อ่ะทายาพ่อทายาก่อนทายา ทายานิดนึง ผมนี่นี่แมงวันมันตอมแล้วเห็นไหมลูก นี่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 เห็นไหม ตัวดีเลยอ่ะทานิดนึง ทานิดนึง ทาหน่อยหน่อยทาหน่อยหน่อยเออป้ายหน่อยป้ายหน่อย ทายาให้หมาเนาะโอเค อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งวันนี้หนูต้องอารมณ์ดีๆนะ ถ้าอารมณ์ไม่ดีแม่ไม่รักไม่ให้หนูกินนะ เอ้ย ไอ้หน่าไอ้หน่าเออโอเค แล้วเดี๋ยว ไปล้างมือด้วยนะ อย่าไปโดนตานะเพราะเพิ่งผ่าตามานะอืมโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับผมกินขนมได้หรือยังครับ นี่ <laughs> สองตัวมัน โอ้ยกินยาก่อนกินยาก่อนอ่ะกินยาก่อนกินยาก่อนพ่อจะป้อนยาแล้วครับ ครับผมผมครับผมครับมาป้อนยาก่อนนะเอาเร็ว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  ป้อนยากันเร็วเร็วเร็วหิวแล้วครับหิวแล้วครับอุ้ยอุ้ยอีแม่ก็ อะไรอีกอะ อะไรร่วงไม่มี ไม่มี อะไรร่วงล่ะ มีเหรอนู่นนู่นนู่นอยู่นี่แล้วอ่ะมามามา โอ้ยพ่อนี่ก็จริงๆเลยทำยาล่วงเลยนี่ไงอาหาร ยาของลูกชายนี่ ใส่แล้วเหรอ
อืมโยนไปเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวแม่เก็บยาก่อนลูก โอ้ย กินกัน <laughs> กินยาก่อนคนเก่งของแม่ อ่ะกินอ้ำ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  อ้ำ อ้ำอ้ำอ้ำเออป้อนยาก่อนนะป้อนยาพ่อโดนป้อนยา <laughs> โอเคอย่านะอย่าเข้าใกล้นะโอเคเสร็จละ กินนมได้ละกินนมได้ละ อืม ไวๆหน่อยได้ไหม <laughs> ผมหิวนมแล้วครับ เออเอาเอาเอาคนละแผ่นคนละแผ่น คนละแผ่นอ่ะไปกินนู่นไปกินนู่น อื มอร่อยของเขาเอาไปไหนล่ะ <laughs> ไปกินนู่นเลย มันต้องนานขนาดนั้นเลยเหรอลูก ฮะเอาไอ้ใหญ่หมดแล้ว กินเร็วๆ กินให้ไว อืม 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 คนละสองแผ่นพอไอ้ใหญ่ กินหมดไวจังไอ้น้องยังไม่ถึงไหนเลยเอาหมดแล้ว มาเร็วๆ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออพอแล้ว อืม อันนี้สิ พอแล้ว พอแล้ว อืม ไม่เป็น ปิด ไว้ในไอ้นี่แหละเปิดแล้ววางไว้นี่ ไม่ใช่ วางไว้นี่